ลูกสาวต้องผ่าตัด เป้ยปานวาดโพสต์บีบหัวใจเมื่อลูกสาวน้องปาลินต้องผ่าตัด เนื่องจากต่อมอะดีนอยด์โตมีช่องทางเดินหายใจแค่ 10% ทำเหมือนตัวเองเข้มแข็งแต่จริงๆไม่ใช่ ทำเอาหลายคนเห็นแล้วอดเป็นไม่ได้ พร้อมทั้งเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากเมื่อล่าสุด 4 กรกฎาคม 2566 คุณแม่เป้ยปานวาดได้เผยภาพของลูกสาวน้องปาลิน พร้อมเล่าเรื่องราวบีบหัวใจในวันที่ลูกต้องเข้าผ่าตัดแม้รู้ล่วงหน้ามา 3 เดือน และคิดว่าตนเองจะเข้มแข็งไม่ร้องไห้เพราะเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว แต่เมื่อถึงเวลาจริงก็ค้นพบว่าตัวเองไม่ได้เข้มแข็งอย่างที่คิดยังมีความกลัวและกังวลเป็นอย่างมาก สุดท้ายเป้ยก็ไม่ได้เข้มแข็งจริงๆ เป้ยรู้ว่าน้องปาลินจะต้องเข้ารับการผ่าตัดต่อมอะดีนอยด์และทอนซิลเมื่อ 3 เดือนที่แล้ว ต่อมอะดีนอยด์ของน้องโตขนาด 90% ซึ่งนั้นก็แปลว่าน้องมีช่องทางเดินหายใจแค่เพียง 10% เท่านั้น ตอนแรกเป้ยคิดว่าเป้ยจะเข้มแข็งและคิดว่าเป้ยจะไม่ร้องไห้เหมือนอย่างคราวพี่โปรดที่ผ่านมา เราเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว เป้ยคุยกับคนอื่นราวกับเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเจอ แต่พอรู้วันเวลาที่ปาลินจะต้องผ่าเข้าจริงๆ เป้ยก็ค้นพบว่า เวลาไม่ได้ทำให้เราแกร่งขึ้นเลยในเรื่องความเจ็บความป่วยของลูก เป้ยทำเหมือนว่าเป้ยเข้มแข็งแต่จริงๆ ไม่ใช่ถึงแม้จะรู้ทั้งรู้ว่าลูกจะแข็งแรงขึ้นลูกจะดีขึ้นก็ตามแต่ใจของเป้ยตอนนี้กลับกลายเป็นความกลัวความกังวลอยู่เต็มไปหมด เป้ยปรารถนาให้ตัวเองเข้มแข็งเร็วๆ เพื่อที่จะเป็นที่พักพิงให้ลูกเป้ยปรารถนาให้ทุกๆ อย่างผ่านไปด้วยดีเพื่อให้น้องปาลินเป็นเด็กที่แข็งแรงร่าเริงสดใสตลอดไปรักลูกสุดหัวใจเหลือเกิน PIANPALINB